เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
<chuckles> แล้วที่อัญเชิญอยู่ที่เธอ คิดว่าในน้ำกลัวกลัวมันหล่น นะคะมา โอเค
มันโมโหแล้วตัวมันเขียวแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วตีเลยเดี๋ยวจะตายแล้วโอ้ค่ะแหก
โอ้ย
อุ้ยเกือบตุยเกือบตุย
เดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึง
ไม่มีแก๊งปลาหินนะแต่ว่ามีหนวด
มาถึงมันก็ตีอย่างเร็วเลย โอ้ยโดนพายุ
แต่ก็ถือว่าดีแล้วที่ไม่มีแก๊งปลาหิน
ละขวาล่างขวาล่างเอ้ยซ้ายล่างซ้ายล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
แล้วประเด็นคืออะไรไหมวิอินไซไคอีกแล้วเนี่ยแล้วประตูอยู่ที่วิ
อืม อารมณ์แบบแทนที่จะวางก่อนและหลังจากนั้นจะไปไหนก็ไป
มันไม่มีลางบอกเหตุไงเอก
<laughs> แล้วมันเป็นแบบแล้วมันเป็นเวลานี้ตลอดเนี่ยปัญหา
มันไม่
อะไรนะวิ
คือที่ NPC เพิ่มได้อีก3อันน่ะ ตังอยู่ในกล่องเอง